ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในฝันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้สิ่งที่มาแบ่งปันก็คือจะเอาสิ่งนี้มาฝากพวกเราทุกคนค่ะ คือพลังของ repetition การลงมือทำซ้ำๆ นี่คือการสร้างพลังโมเมนตัมค่ะ นำพาคุณไปสู่ชีวิตในฝันนั่นเอง เพราะฉะนั้นในขณะนี้สิ่งที่มาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะ การลงมือทำซ้ำๆในทุกๆวันสำคัญมากๆค่ะ มันสำคัญขนาดยังไงคะ มันทำให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะและเก็บรายละเอียดทุกครั้งที่คุณเจอปัญหาในผ่านการลงมือทำนะคะ คุณจะรู้บทเรียนค่ะ แล้วคุณก็ทำใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่หยุดค่ะ จะสร้างพลังให้จิตวิญญาณของคุณนะคะ เติบโตและก็เข้มแข็งกว่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นพลังของการลงมือทำซ้ำๆหรือ repetition ที่ทำให้คุณเกิดโมเมนตัมนี้ คุณต้องอยู่ในพลังของความสนุกสนาน ความตื่นเต้นกับปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ไปอยู่ที่อนาคตว่าเมื่อไหร่ฉันจะประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่จะถึงชีวิตในฝันสักที ไม่ใช่แบบนั้น แต่การที่คุณเก็บรายละเอียดระหว่างทางของปัจจุบันขณะนี้ค่ะ สำคัญตรงนี้นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตที่สนุกสนานและมีความสุขและตื่นเต้นในทุกๆวัน นี่คือบทเรียนที่ทรงพลังของจิตวิญญาณ และเมื่อคุณอยู่กับพลังงานแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจะช่วยทำให้คุณค่ะ ทรงพลังและเกิดการลงมือทำในปัจจุบันขณะ อย่างไม่รู้ตัว วันที่คุณเปลี่ยน วันที่คุณสำเร็จ คุณยังไม่รู้เลยวันไหน แต่เชื่อเถอะค่ะ ทำแบบนี้ไปถึงวันนั้นแน่นอน บทเรียนนี้ครูเอามาแบ่งปัน เพราะว่าในคืนนี้นะคะ คุณนั่งอยู่กับคุณพ่อค่ะ และนี่เลยสิ่งที่ครูเห็น
Decisive rallies.
ดูแบดค่ะ ทุกวัน ตีแบด เล่นแบด ดูแบด อยู่กับแบด หายใจเข้าแบด หายใจออกแบด ซ้ำๆ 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 โอ้โห footwork นี่สุดยอดค่ะ step ลงคอร์ตนี่สุดยอดอย่างกับเด็กอายุ ยี่สิบ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ และนี่คือสิ่งที่คือบทเรียนหรือภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณพ่อของครู และเลยทำให้ครูเกิดปัญญาญาณค่ะว่านี่แหละค่ะ passion ความสนุกความตื่นเต้นหลงไหล การลงมือทำในทุกๆวันแบบนี้ไม่หยุด กับปัจจุบันขณะค่ะจะช่วยทำให้คุณกลายไปสู่ชีวิตในฝัน นำคุณตบเข้าสู่ภารกิจเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณ วันนั้นที่ถึง คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ เอาไปฝึกทำกันดูนะคะ นี่คือสารจากจักรวาลในคืนนี้ที่อยากมาแบ่งปันพวกเราทุกคนค่ะ ดูสิ ขณะนี้จะห้าทุ่มแล้วยังดูไม่หยุดเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในสารหน้าวันนี้ไปแล้ว บายบาย